เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมและก็ล็อกทุกๆคนนะครับผม กับผม NiNe TiCk นะครับ จากคลิปที่แล้วของผมนะครับ ที่ผมได้ ตีอาวุธธาตุหอกล้านนะครับขึ้นมา ก็ ยังไงอะคือแบบว่าผมตีเนี่ยตั้งแต่ไฟน้ำแล้วก็ลม จากคลิปที่แล้วนี่ผมตีเป็นธาตุลมนะครับ ก็ ตีครบ3ธาตุเรียบร้อยแล้ว หลังจาก ตอนนี้ก็ กะว่าจะตีเคมมอนะครับผมสำหรับ เคมอเนี่ยผมต้องขอพูดเลยว่าผมเคยตีมาแล้วนะ ตีมาแล้วต้องบอกเลยว่าอาวุธเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาไอ้ธาตุที่ตียากที่สุดเนี่ยที่ผมเคยตีมานี่คือเป็นธาตุไฟนะครับ เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยธาตุไฟ เคยแหกสูงสุด6ชิ้นครับ ในธาตุไฟเนี่ย ไอ้ลูกหัวใจนี่แหละโอ้โห6ชิ้นโดยที่ว่าไม่ได้อะไรเลยอะไอ้เคมอนี่แหละธาตุไฟตี2วิลีนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาตีเคมอเป็นธาตุน้ำนะครับ รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าไงอะ ที่ผมตีมาเนี่ย3ธาตุเนี่ยธาตุน้ำนี่ขายออกบ่อยสุดเลยนะครับ ที่ขายออกบ่อยนี่ขายออกประมาณสัก2ชิ้นนะครับ <laughs> 2ชิ้นแล้วนะเคมอน้ำของผมนะ ขายออกด้วย2ชิ้น อ่ะเอาละเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเดินดูแถวๆนี้ครับ พอดีมีโนวิดมีแก๊งโนวิดนะครับ โอ้ มีแค่นี้แหละ ก็เดินมาดูมาส่องดูเฉยๆ เดี๋ยวเตรียมของแป๊บนะครับสำหรับไอเทมที่ใช้ในการตีเคมอนะครับ ก็จะบอกไปทีละอย่าง โอริรู้จักกันอยู่แล้ว โอรินี่ใช้16ก้อนนะครับ16ก้อน เอาเป็นอันที่รู้จักง่ายๆกันครับ โอริแล้วก็ steel นี้ใช้อยู่ที่20ก้อนนะครับ20ก้อน ผมจะตีประมาณสัก3ครั้งก่อน 2 4 6 30ก็3ครั้ง แล้วก็ชิ้นต่อไปนี่คือหินธาตุน้ำนะครับ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใคร drop ได้ก็น่าจะเก็บเอาไว้ขายนะครับ ขายชิ้นละ 2-3 พันนี้ก็มีคนซื้ออยู่แหละ ต่อไปนี่คือหิน demon นะครับ หินเพชรนี้จะมี drop อยู่ที่ พีระมิดนะครับ ชั้น2แล้วก็ชั้น4มอนก็คือไอซีดนะครับไอซีดน่าจะรู้จักกันดีแล้วมั้ง ไอซีด drop นะครับ ตัวนี้ drop สำหรับการตีของผมนะครับ ผมจะตีทั้งหมด5ครั้งนะ ถ้าแหก5ครั้งนี้ผมจะเลิก แต่ถ้าติดสัก2ครั้งเนี่ย ผมก็จะพอ โอเคนะ <laughs> มันต้องมีข้อตกลงนะครับ ประมาณนี้นะ มาดูดอกแรกกันนะครับ สำหรับการตีแคมมอธาตุน้ำ2 มันจะยากแค่ไหนเชียว ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงเจอละ Claymore ธาตุน้ำ อย่างที่บอกนะครับ คือโอลิ16 steel 20 แล้วก็หิน diamond อีก1 ใส่ไป2เวลี่ไป2เวลี่ เวลี่ธาตุน้ำ กอครั้งที่1 2 3แล้ว โอ้ ยังไม่พร้อมเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราเป็น blacksmith เราต้องมีความกล้าความเสี่ยงนะครับ เอาดิ เอายัง เอาดิ เอา นั่นไงแหกอีก ไปแล้วนะครับหนึ่งชิ้นแล้ว ไปแล้ว1ชิ้น ไปแล้ว1ชิ้น ตีโคตรยากเลยอ่ะ บักเต็มเหนียว โอ้ ชิ้นที่2ครับ จัดไปครับ2เวลี่ เคมอน้ำ 1 2 3 4 5 นั่นไงครับแหกอีกแล้ว 2ชิ้นแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่ใช่แล้ว มันขาดอะไรไปวะ เอ้ย ลืมเปิดโพลิ่ง มีหน้าล่ะ โพลิ่ง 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 <laughs> มัวแต่โม้นะครับ ลืมเอาโพลิ่งออกมาเลย คือโพลิ่งเนี่ย จะช่วยบวกลักอีก2นะครับ ถ้าเลี้ยงให้สนิทนะ เฮ้ย ลืมได้ไงวะ ไม่เป็นไรครับ ยังเหลืออีก3ครั้ง เอาดิ 3 เอาลืมของซะงั้น ลืมอะไรอ่ะ อ๋อ ลืมโอลิครับผม โอลิ16 แล้วก็ทุกอย่างครบ ครบ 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 เอาอีก16 หินวีอีก2 สติลอีก20 ตีได้ ผมตีไปอีก2ครั้งแหก2ครั้งแล้วนะ แล้วก็หินน้ำอีก1 หินไดมอนด์อีก1 โอ้โห เอา มา แหกก็แหกไปครับชิ้นที่3ครับสำหรับครั้งนี้ <laughs> เคมอนะครับ ติดซีขอให้ติดนะครับ เอา2เวลี่ จัดไป ธาตุน้ำ ก่อครั้งที่1ก่อครั้งที่2ครั้งที่3ใครมาให้กำลังใจ4 5 6แหกอีกโอ้ย3ครั้งแล้วเว้ย หัวร้อน โอ้ยตายตายตาย เอาครับยังเหลืออีก2ครั้งนะโอ้ขาดทุนตายหาเลย ขาดทุนยับ เคมอครับ ธาตุ น้ำ2เวลี่ ลงท่อไปทางไหนแล้วครับอ้าวตายหาแล้ว งั้นก็บอกเขาหน่อยนะ เข้าเมือง เข้าเมือง วาร์ปซ้ายนะครับ อ้าว งงไหม น่าถ้าจะงง ครับผม ครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเซิร์ฟโลกิมีอะไรก็แนะนำเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแหกต่อนี่ไปชิ้นที่3แล้วใช่ไหม3แล้ว เฮ้ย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 เกือบ ชิ้นที่4 AB ไป นั่นไงโอ้โหโคตร ผมว่าไม่ใช่แล้วนี่4ครั้งเนี่ยไม่ติดเนี่ย โอ้โห โอ้ยจะบ้าตาย เฮ้ย อะไรวะ <laughs> นี่ครั้งที่5แล้วเนี่ย โอ้ขาดทุนครับ เจ๊งยับเยิน สำหรับอาชีพนี้ <laughs> ถ้าใครจะเล่นก็ดูผมเป็นตัวอย่างแล้วกัน <laughs> โอ้ตาย รู้สึกว่าเวลจะยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเหลือครั้งสุดท้าย ถ้าแหกก็แหกไป เอ้า ค้อนหมดอีก ครบ เฮ้ย ยัง <laughs> เกือบแล้วไหมล่ะ อ่ะ 2 3 ชิ้นที่5ขอให้ติดนะครับ ชิ้นที่5ขอให้ติด2เวลี่ 2เวลี่ไอ้ยะ ติด ขอให้ติด ขอให้ติด 4 5 6 เอา10เลยกว่า 7 8 9 10 โอ้โห พอกันทีนะครับ สำหรับ <laughs> คลิปนี้ แหกสดๆไป5ชิ้น โอ้โห เจ๊งขาดทุน ไม่ตรงไม่ติดอะไรเลยนะ นี่ขนาดเลเวล85เนี่ย โอ้ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ สำหรับเคมอธาตุน้ำของผม เดี๋ยวผมขอเวลาไปเวลสักหน่อยดีกว่า เวลเอาแบบสัก ถ้าตอนนี้ก็น่าจะขึ้นได้มั้ง สัก 86 เดี๋ยว 86 แล้วผมจะมาตีใหม่นะ อันนี้ก็ขอฝากไว้ก่อนนะครับ สำหรับเคมอธาตุน้ำ ยังไงก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม กับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม น้ำตา ส่งจูบทำไมว่าร้องไห้ดีกว่า <laughs> โอ้ เจ๋ง ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม
答えはどこへ探して With my soul.